สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ก็ นะครับนำรถกระบะนะฮะยอดฮิตนะครับขวัญใจมหาชนนะฮะสองคันนี้เลยนะครับเป็นตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงนะครับเป็นตัว Toyota นะครับ Hilux Vigo นะครับนะตัว Smart Cab ปี 2012 แล้วก็ปี 2013 นะครับ นะสวยๆแบบนี้นะฮะเหลืออยู่ 2 คันแล้วใครที่หาอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับอย่างคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับรถเทิร์นมานะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับนะคันนี้ซื้อสดมีแว็กนะฮะคันนี้ซื้อสดไม่มีแว็กใครที่หาอยู่นะครับรถกระบะราคาไม่ถึง 300,000 นะครับก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะฮะที่เสรีไทย64ท้ายซอยนะฮะขวามือเปิดทำการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับจะจัดไฟแนนซ์เงินสดได้หมดนะฮะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะครับ นะสำหรับคันนี้ Vigo 2.5 นะครับตัว E PRERUNNER Smart Cab นะฮะเกียร์ manual นะฮะ 299,000 นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ Vigo 2.5e เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัว Smart Cab ปี 2013 นะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 269,000 นะครับนะต่างกันประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับใครที่สนใจก็ลองติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรายละเอียดทั้ง 2 คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของมะยูสคาร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะฮะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตามมาครับผม นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะอย่างที่บอกต้นคลิปนะว่าเป็นรถกระบะขวัญใจมหาชนนะฮะรุ่นยอดฮิตเลยนะครับในราคาไม่ถึง 300,000 แล้วนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ 5-6 พันเท่านั้นเองนะครับนะเดี๋ยวมาดูตัวเตี้ยกันก่อนแล้วกันนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวรถปี 2013 นะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ นะคันนี้ก็คือเดิมอ่ะมันจะมีแครี่บอยนะฮะแต่เราถอดออกไปนะครับแล้วมันจะมีสติ๊กเกอร์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นของ TOT หรือว่าเป็นของการประปานะครับ นะอันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเป็นตัว cab นะครับตัวรถก็คือได้รถเดิมเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคันนี้ต้องเรียนตรงๆนะเราทำสีอาบน้ำมาทั้งคันเลยนะครับบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะครับตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ 2.5 D4D VN Turbo นะครับเป็นเทอร์โบแปรผันแล้วนะครับนะบอกได้เลยว่าตัวเครื่องนะครับเครื่องนี้คือถึกทนแน่นอนนะครับนะไฟหน้านะครับเดิมๆนะฮะขัดมานะฮะเงางามเลยกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโฉมแชะแบบนี้มีในส่วนตัวสกู๊ปนะฮะหรือว่ารูจมูกระบายนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับนะตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับ ได้เป็นพาด้านข้างนะครับนะคมสันสีต่างๆเดิมๆนะครับไม่ใช่เดิมๆสีต่างๆคมสันนะฮะ สีเนี่ยเราอาบมาทั้งคันนะฮะแต่คมสันสีนะครับลักยงลักยิ้มไม่มีนะครับนะสวยๆเลยเห็นไหมนะครับแล้วก็รัดด้วยกับตัวยางดันล็อกปี 2022 นะฮะได้เป็นล้อแม็กนะครับขอบ 16 นั่นเองนะฮะดิสเบรกคู่หน้านะครับนะกระจกตัวนี้จะได้เป็นผ้าปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียม นะฮะต้องเรียนตรงๆเลยว่าสีเรานะครับอาบมาทั้งคันนะครับผม แต่คมสันสวยๆตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆนะฮะนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแคปเปิดได้นะครับนะน็อตเดิร์ต่างๆไม่มีขยับนะ นี่นะฮะลูกค้ามาเช็คได้เลยนะฮะตัว sealer ต่างๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ ไม่ได้แกะนะฮะนี่เลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมๆแต่ก็หัวน็อตต่างๆนะครับได้เดิมหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น sealer นะฮะด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็เดิมๆนะครับ นะรถคือแบบสวยเลยแหละนะฮะ นี่สวยเลยแหละนะครับนะ นะฮะนี่คือยังปรับสภาพไม่เสร็จเต็ม 100% นะก็เอามาถ่ายคลิปรีวิวก่อนเป็นเบาะผ้านะครับมันจะมีเบาะผ้าฝั่งนู้นนะฮะจะมีรอยขาดเดี๋ยวทำให้นะครับ นี่เลยนะฮะแคสซี่ต่างๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะทำความสะอาดนะฮะพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยเดี๋ยวสติ๊กเกอร์เรามาติดให้นะครับแผ่นพงแผ่นเพจต่างๆนะครับไฟท้ายเดิมนะครับนี่เลยนะฮะ เนี่ยนะครับเก็บสีมาเปลี่ยน liner ให้ใหม่นะครับ liner ใหม่เลยนะอันนี้เบิกศูนย์มานะครับ liner ใหม่เลย นะครับนี่นะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นะครับนะ ตรงนี้นะครับไม่มีสนิมเห็นไหมนะครับ นะฮะสวยๆนะครับมีรับประกันหลักการขาย นี่นะฮะเห็นไหมเบิร์ดใหม่นะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ นะครับมาดูมาทดลองขับกันได้นะฮะกุญแจรีโมทนะ ใครที่แบบหาอยู่นะครับน่าสนใจนะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมนะครับปรับให้ นะอันนี้จะเป็นพวกไฟนะครับแคลรี่บอยก่อนหน้านี้เขาจะมีแคลรี่บอย นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 318,000 นะครับ นะเครื่องสตาร์ทชึ่งติดชึ่งเดียวติดเลยนะครับไมล์300,000ใครที่แบบ ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์แต่มันก็ดีนะสายพาน timing เปลี่ยนมาแล้วนะครับนะเปลี่ยนมา2รอบแล้วสายพาน timing นะครับมัน150,000โลเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเครื่องเสียงติดครบนะครับนะเกียร์ manual 5 speed นะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบเห็นไหมนะฮะคือรถหน่วยงานข้อดีตรงนี้แหละนะครับ นะข้อดีตรงแบบ เขาเช็คตามระยะกระจกไฟฟ้าด้วยนะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ มาดูห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไง นะครับ อุ้ยตัวเครื่องถือว่าเนี่ยน็อตไม่มีขยับนะถึงแม้เราจะทำสีเราไม่ได้แกะน็อตออกนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ นี่เลยนะฮะแก้มเดิมๆนะฮะห้องเครื่องนะครับ สวยๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ คานนุงคางหน้าต่างๆนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่นะฮะแผ่นเพจก็เดิมนะครับ เป็นรถปี 13 แท้นะสติ๊กเกอร์ต่างๆ คือห้องเครื่องคือ work เลยแหละนะครับ นะรถอายุงานประมาณ 12 ปีนะครับ สวยๆคันนี้นะครับ 269,000 นะฮะภาษีพรบต่อให้นะครับ ใครที่สนใจโทรหาผมได้เลย 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้นะแคปหน้าจอ add ไลน์ส่งมาให้ดูก่อนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคันที่ 2 คันนี้นะครับจะเป็นตัว Pre-Runner นะครับ นะหรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าขายขาดทุนแล้วนะครับ นะเป็นรถบ้านลูกค้า turn ลูกค้ามาจากโคราชคันนี้จำได้เลยนะฮะเลขไมล์ 80,000 กว่าโลนะครับ นะ อันนี้นะครับในส่วนตัวเลขไมล์นี้ นะครับผมซื้อมาเลขไมล์นี้แล้วนะครับอันนี้ก็ นะรถมือสองนะครับผมก็ไม่กล้ารับประกันเหมือนกันว่าเลขไมล์ยังไงแต่สภาพตัวรถผมรับประกันได้เลยว่าสวยนะครับสวยมากนะครับสวยเดิมนะครับเราเปลี่ยนล้อแม็กยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับตัวเครื่องยนต์รับประกันหมดนะครับ นะรับประกันหมดเลยเครื่องยนต์พวกเกียร์นะครับระบบไฟนะครับไมล์เนี่ยที่ตัวรถอะไมล์ 80,000นะครับนะแจ้งนี้เลยนะครับนะรถมือสองนะครับลูกค้าอย่าไปนะยึดติดกับเลขไมล์นะครับนะผมซื้อมาต้องแจ้งเรียนตรงเลยผมซื้อมาใหม่นี้แล้วนะครับไม่ทราบเลยว่าก่อนหน้านี้มันจะกอหรือเปล่านะฮะบางคนแบบรถปี 12 ไมล์ 80,000นะครับใช่หรือเปล่าอันนี้นะฮะ ผมไม่กล้าการันตีนะฮะคือตรงไปตรงมาเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 2.5 เช่นเดียวกันนะฮะนะครับสีนะครับมีเก็บมานะครับสีมีเก็บมาต้องเรียนตรงๆเลยนะครับมีเก็บมานะครับสวยเลย นะลูกค้ายางนะครับเปลี่ยนมาให้ยกชุดเลยนะครับยางปี 23 ล้อแม็กนะฮะ T37 ก้านยกนะครับ นะคือได้คันนี้ไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ถ้านะครับ นี่เลยนะครับติดจอ Android มาให้นะครับภายในอย่างสวย ก็ถือว่าเบาะภายในก็ถือว่านะครับ เป็นไปได้นะกับเลขไมล์ 80,000 นะ คือเบาะเนี่ยนะครับอันนี้คือเบาะเดิมนะครับ ถ้าเบาะผ้าจะไปทำหาผ้าแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนี่ยอันนี้คือเบาะเดิมนะครับค่อนข้างยากนะฮะตัวนงโนน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับ นะสภาพแดชบอร์ดต่างๆนะฮะเนียนกริบเลยนะ อันนี้ก็ลองดูนะฮะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะตรงนี้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะก็แจ้งตามตรงๆเลยนะครับคันนี้นะฮะเปิดขายที่ 299,000 นะ299,000 นะฮะคนเก่าน่าจะยกนะฮะหลังมานะเพราะว่าดูทรงแล้วหลังมันจะสูงแบบแปลกๆไงไม่รู้ นะครับ นะคันนี้คือ ช่วงลงช่วงล่างนี่เลยยางลงยางไหลมีนะครับนะ คันนี้ก็ถือว่าไมล์ 80,000 นะไมล์ 80,000 กว่าโลเลขทะเบียนสวยนะฮะเลขทะเบียนสวยมากตอง8นะครับ นะก็คือราคาผมปรับลงนะครับจาก 305,000 เหลือ 299 นะครับไมล์ 85,000 รถมือ2ลำดับที่2ด้วย นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับ เนี่ยสตาร์ทชึ่งเดียวเลยนะฮะเห็นไหม นะครับลองมาดูนะครับพี่ๆนะครับลองมาดูนะฮะว่าตัวรถนะครับสวยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่ากับราคาประมาณนี้นะครับ นะอาจจะแพงกว่าท้องตลาดหน่อยแต่ตัวรถเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องเอาไปซ่อมแล้ว นะครับดูห้องเครื่องดูหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับ ห้องเครื่องเขาบอกเงียบเงียบเลยนะครับดูสติ๊กเกอร์เหรียญบาทต่างๆอยู่ครบนะฮะ แผ่นพรมแผ่นเพจต่างๆนะถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะพี่ทักหาผมได้เลยนะครับคันนี้ 299,000 นะฮะ นะปี 2012 2.5e นะครับนะทั้ง2คันนี้ต่างประมาณ 20,000 นะครับ ปี 13 นะครับ 269 นะครับตัวเตี้ยนะไมล์ 300,000 นะครับปี 12 นะครับไมล์ 85,000 นะฮะ299 นะครับถ้าสนใจคันไหนยังไงก็ ติดต่อ มาพูดคุยกันนะฮะ นะก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะฮะทั้ง2คันนี้นะครับก็ยังว่างอยู่นะครับ นะสีดำซื้อสดไม่มีแหวกสีขาวจะมีแหวกนะครับแต่ราคามาพูดคุยหน้างานได้เอกสารพร้อมโอนเลยครับนะครับก่อนจะกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยุสคานะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ